มิตรรักลวงใจ บทประพันธ์โดย พันพราย มิตรรักลวงใจ เรื่องราวของเพื่อนสนิทคิดคดกับเธอมานานแล้วดันมาโผล่เข้าได้ในวันเมาไม้ไร้สติ ได้ลองกินเพื่อนสักคำหนึ่ง แล้วก็ต้องมีคำที่สองคำที่สาม คำเดียวจะพออิ่มได้ไง โปรย ถอดเสื้อทำไมเล่า ร้อน พูดพลางส่งแก้วชาอุ่นร้อนให้พร้อมจานรองถ้วยลายน่ารักปลายนิ้วเรียวยาวเชยคางมนขึ้นให้เธอมองหน้าเขา เพราะกลัวว่าจะทำแก้วน้ำร้อนหก ท่าทีเขินอายนั้นทำให้ตะวันได้ใจใหญ่ ถึงเมียไม่ยอมเข้าใกล้แม้แต่จะพูดจากันยังเว้นระยะห่างเขายืนมองเธอจิบชาได้ไม่กี่คำรับถ้วยไปวางบนเคาน์เตอร์ครัวค่อยหันกลับไปคว้าเอวบางเข้าหมับ คนในอ้อมแขนสะดุ้งตกใจ ผัวทำหน้าที่ทุกอย่างแล้วเมียไม่ทำหน้าที่เลิกคิ้วถามคนที่เงยหน้าขึ้นมองตามรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ตรงมุมปาก ใบหม่อนไม่ทันตั้งรับการรุกของสามี พูดอะไรของมึงเป็นแบบนี้ก็ได้อยู่แล้วจะได้ไม่ต้องทะเลาะกันอยู่กันแบบเพื่อน จะให้เป็นเพื่อนสนิทไปตลอดกาลเลยเหรอ เอาเสื้อผ้าไปใส่ตะกร้าด้วยอย่าซกมก รู้แล้วไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่อง คนเถียงยังคงเถียงไม่เลิกแถมไม่อยากปล่อยร่างนุ่มนิ่มกลิ่นหอมแต่คงไม่ลืมหรอกว่าคนนี้น่ะลูกทหารสวยดุมาแต่ไหนแต่ไร แต่เมื่อมีเพียงสายตามองค้อนบอกว่าไม่พอใจ สุดท้ายตะวันเลยต้องยอม เออปล่อยก็ได้อะไรกันนักหนาแค่กอดเมียนิดเดียวเอง